พ่อค้าหมูปิ้งเขาบอกว่าอย่าไปหมิ่นเงินน้อยเลยบางทีได้เหรียญสลึงเหรียญ
ก็สะสมไว้สะสมไว้
50 สตางค์มาแล้วก็รู้สึกว่ามันจะไปแลกที่ไหนไปไหนก็เกรงใจเขาบอกมาซื้อหมูปิ้งก็สิ
อืม
เหรียญสลึงก็ซื้อได้เหรียญ50สตางค์ก็ซื้อได้แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยหนา
ค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชมนี่ร้านนายเอกหมูปิ้งอยู่หน้าบขส.ด่านช้างที่สุพรรณบุรี เจ้าของร้านบอกยินดีรับเหรียญเล็กเหรียญน้อยไม่ด้อยค่าเงินจะเหรียญสลึงเหรียญ50สตางค์ได้หมด เพราะเขามองว่า
วันนี้
ทุกเหรียญมีมูลค่าในตัวของมันเงินก็ต้องชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
ถูก
ไอ้เหรียญ25 ตังค์อ่ะ ร้านค้าไม่อยากจะรับ ก็เลยมีไอเดียเราก็ลองรับมาดูถ้า ซื้อไม่ได้เราก็เอาเข้าธนาคารเพราะเราก็เข้าธนาคารบ่อยอยู่แล้ว ก็เอาไปฝากธนาคารได้ก็มีลูกค้ามาถามว่ามีเยอะเราก็บอกเราก็เลยตอบกลับไปว่าให้นำมาใช้ได้ยินดีรับอยู่แล้ว เราเต็มใจรับอยู่แล้วครับ ก็อยากให้เอามาใช้กันบ้าง เพราะมันจะได้มีค่า เพราะไงมันก็เป็นเงินอ่ะถึงมันจะเป็นแค่เศษสตางค์อ่ะ
โอ้โฮ
ช่วยแบ่งปันในมือมาทางนี้4ไม้ข้าวเหนียว1ได้ไหมเอาแค่นี้ก่อน ขอตัดไอ้ดำๆให้ด้วยนะตัดไอ้ดำๆให้ด้วยกินแบบตรงไม่ดีนะ
โอ๊ยแต่เขามีหลายอย่างเลยนะ
ต้องตัด โอ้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 
เออใส่งาด้วยนะคือจริงๆพี่เขาเป็นคนที่คิดดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในมุมหนึ่งของพ่อค้าแม่ค้าคือก่อนหน้านี้ เคยอ่านข่าวว่าบางที่เนี่ยแม้กระทั่งเหรียญบาทอะคุณผู้ชม
ก็ไม่เอาเหรอ
เหรียญบาทเขาก็ไม่รับ
อ๋อ
แต่ว่าคุณพี่เขาบอกว่าเขารับหมดเลยนะ25สตางค์50สตางค์เขารับหมดเลย
นี่ร้านขายเยอะนะซาลาเปา
อืม
หมูทอดอะไรก็มีแต่เขามีเงื่อนไขอยู่นะไม่ใช่ว่าท่านจะซื้อแบบ300แล้วท่านจ่ายเหรียญ25สตางค์นับกันเวียนหัวไม่ต้องหมุนหมูอ่ะหมูไปดูอีกทีก็คือไม่แล้ว
ขยันไง คือ ไปนับเงินอย่างเดียว
อ่ะถ้าจะใช้เหรียญ25สตางค์เหรียญสลึง
ยังไง
ซื้อได้ไม่เกิน10บาท
อ๋อ
อ่ะคณิตคิดเร็ว ถ้าคุณมีเหรียญสลึงคุณจะซื้อของ10บาทกี่เหรียญ
โอ้โฮ ขอไม่นับได้ไหมอะ แบงค์มากเลยตอนนี้เพราะว่าเห็นหมูปิ้งแล้วอยากกิน
40 เหรียญ
นี่
4สลึงเป็น 1 บาท
อย่าว่าแต่ดิฉันเลยข้างบนก็กำลังคำนวณกันอยู่ตอนนี้
ถ้าเหรียญ50สตางค์
นี่ค่ะ
50สตางค์ก็จะเยอะขึ้นได้อีกเหรียญบาทก็เยอะขึ้นได้อีกคราวนี้คนก็ถามว่า
ค่ะ
เนี่ยไอเหรียญเนี่ยมาใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายขนาดไหนตามข้อมูลของสำนักงานกิจการยุติธรรมใส่ไว้ให้แล้วว่าเหรียญอะไรใช้ชำระหนี้ได้ไม่เกินเท่าไหร่นะ
ค่ะ อืม
ก็คือตามนี้เลยแต่ของร้านพี่เมื่อสักครู่นี้ยังใจดีนะของคุณเอกเนี่ยถ้าเป็นเหรียญ50สตางค์เขาให้ซื้อได้ถึง100บาทเลย
อ๋อ
เข้าใจไหมมีอีก step หนึ่งว่า 100บาทก็นับกันเพราะว่ามันก็แค่200เหรียญก็ยังพอนับกันไหวแหละ
แต่ว่ามันก็คือต้องแยกกันนะอันนี้คือของพี่ร้านหมูปิ้งคือในลักษณะของการที่เราเอาเหรียญสลึงเนี่ยไปซื้อของใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเหรียญสลึงเนี่ยไปฝากธนาคารเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเงินฝากของเขาแต่ว่าในข้อมูลที่เราขึ้นให้หน้าจอเมื่อกี้คือเรื่องของการที่เอาไป
ไม่ได้ไปฝากธนาคารเอาไปทอนคนจ่ายแบงค์ร้อย
อะไร อันนั้นก็ส่วน
ซื้อหมู10บาทจ่ายแบงค์ร้อยได้ครับสักครู่อ้าวเอาไปเลยทอน90
<laughs> แต่ว่าเป็นเหรียญสลึงเหรอ
วนเวียนอยู่ในกิจการแล้วเดี๋ยวมัน้ก็เอาตรงนั้นอะกลับมาซื้อใหม่
ไม่ต้อง โอ ก็
เอ้า
แต่ก็น่ารักดีนะคะคุณผู้ชมเพราะอย่างที่ดิฉันบอกไปว่า
เออ
ก่อนหน้านี้เคยอ่านข่าวบางทีเหรียญบาทเขาไม่รับแต่นี่เขารับหมดเลยนะเพราะว่าบางทีเหรียญเล็กๆน้อยๆมันก็คือเงินนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ